นางสาววิชุดาเมคานุวงศ์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชลบุรีค่ะได้บอกว่าหลังได้รับหนังสือแจ้งจากทางสำนักงานกกตกลางมีคำสั่งให้มีการออกเสียงลงคะแนนนายกเมืองพัทยาใหม่ในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งหน่วยเลือกตั้งที่สองและเขตเลือกตั้งที่สี่หน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบในวันอาทิตย์ที่สิบสองมิถุนายนนี้ค่ะเนื่องจากปรากฏว่าหน่วยเลือกตั้งดังกล่าวทั้งสองหน่วยมีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ออกเสียงลงคะแนนค่ะโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะทั้งนี้เพื่อที่จะป้องกันปัญหาการนำบัตรไปใช้ในทางทุจริตหรือว่าเวียนบัตรค่ะจึงสั่งให้มีการออกเสียงลงคะแนนใหม่โดยการดำเนินการเป็นไปตามมาตราหนึ่งศูนย์ห้าตามพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะแต่อย่างไรก็ตามหลังการเลือกตั้งในวันที่ สิบสอง แล้วเสร็จทางกกต.จะนำผลคะแนนของทั้งสองหน่วยที่สั่งออกเสียงลงคะแนนใหม่ไปรวมกับผลคะแนนก่อนหน้านี้ค่ะขณะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เสนอผลการตรวจสอบเบื้องต้นและเห็นควรประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจำนวน สิบสอง คนค่ะซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาผลการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วมีเหตุอันควรเชื่อว่าผลการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมตามมาตรา สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะจึงมีมติประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยาจำนวน สิบสอง คนซึ่งครบทั้ง สี่ เขตเลือกตั้งแล้วด้วยค่ะ
อันนี้ก็ต้อง